ถามตอบข้อสงสัย ถาม ถ้าเราตั้งใจเบี่ยงเบนจิต ด้วยวิธีการกำหนดจิตแผ่เมตตาไปตามคำบริกรรม เพราะต้องการให้จิตเราไม่ไหลไปตามอารมณ์ปรุงแต่งในเรื่องของผู้อื่นมากนัก เพื่อจะได้ไม่เป็นการเบียดเบียนทั้งต่อตนเองและผู้อื่น แล้วค่อยกลับมาเรียนรู้ตามความเป็นจริง หากเราเลือกปฏิบัติตามวิธีที่ว่ามานี้ มันจะเป็นการฝืนจิตไปจากความเป็นจริงตามธรรมชาติ ที่กำลังเกิดขึ้นในใจเราหรือเปล่าคะ วิมุตติธรรม ตอบ การที่เราจะส่งความเมตตาไปถึงผู้ใด เราจะต้องมีความรู้สึกเมตตาต่อผู้นั้นจริงๆ คือมันต้องเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจเราจริงๆ ไม่ใช่การไปสร้างความรู้สึก ด้วยการบีบบังคับ กดข่ม ทั้งที่ในขณะนั้น จิตกำลังรู้สึกคับแค้นใจอยู่ ดังนั้น เราไม่ต้องประดิษฐ์ให้จิตเป็นอย่างอื่น เพราะนั่นมันผิดปกติไปจากความเป็นจริง ให้รู้มันไปซื่อๆ ตรงๆ ตามที่มันเป็น ไม่ใช่ให้มันเป็นไปตามแต่ที่ใจเราต้องการ เมื่อเรามาฝึกหัดภาวนาเจริญสติ เพื่อนำพาจิตให้เห็นทางออกจากทุกข์ แต่เรากลับใช้วิธีพาจิตหนีทุกข์ แล้วจิตจะได้เรียนรู้กระบวนการเกิดทุกข์ คือเห็นในขณะที่ทุกข์เกิดขึ้น และทุกข์มีความเปลี่ยนแปลงไป จนกระทั่งทุกข์นั้นดับไป ด้วยตัวเราเองได้อย่างไร เพราะฉะนั้น เราจึงจำเป็นต้องฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวัน เพื่อให้จิตได้มีโอกาสเรียนรู้ความจริง จากการเห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นตามเป็นจริงในปัจจุบันขณะ แต่หากสติมีกำลังน้อย การตั้งมั่นของจิตในปัจจุบันขณะจึงทำได้ยาก เราก็สามารถปรับใช้เป็นวิธีการน้อมคิดพิจารณาธรรม ในขณะที่จิตอยู่ในอารมณ์นิ่งสงบแทนก็ได้เช่นกัน ใจนิ่ง ใจสงบ ใจสว่าง มืดมนบ้าง บางเวลาเพียงให้เห็น มีสติขาดสติสลับเป็น ต่างมุ่งเน้นประเด็นรู้ดูความจริง ทำทั้งหมดเฉลยความตามที่บอก ไร้ย้อนยอกในเกิดดับสรรพสิ่ง ทั้งกายเขากายเราอย่าประวิง ล้วนต้องทิ้งกลับคืนสู่ คู่โลกเดิม วิมุตติธรรม